ต่ำเนี่ยเราจะได้ดูกันห้าเกมเลย
ใช่ฮะห้าเกมยิ่งดูเยอะยิ่งคุ้มท่านผู้ชมแน่นอนสำหรับในวันนี้ฮะ
ครับ
มีโค้ดมาแจกกันแบบเต็มซีรีส์เลยฮะ มาแล้วฮะเทลนา Dimension Breaker ฮะพบกับ skin ใหม่ล่าสุดสุดน่ารักของเราได้เลยฮะ
ซึ่งในเกมที่แล้วเนี่ยได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะแล้วคิดดูถ้าเกิดคุณมี
อ่า
Dimension Breaker เนี่ยเวลาขึ้น เอ็ม วี พี มันจะสวยงามขนาดไหนแถม skin นี้เลี้ยงแมวด้วย พลาดได้ยังไง
โอ้โหสายแบบ เหมียวเหมียว
เออ
สายน่ารักน่ารักแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
ต้องไปกดบ้างแล้วว่าเราชอบทั้งแมวทั้งญี่ปุ่นเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยกับ Dimension Breaker
คือแค่มาตัวแรกอย่างไวโอเลต
ครับ
มานานแล้วล่ะสำหรับตัวนี้
อ่า
ก็สวยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น tower ที่เราได้เห็นกันนะ
ใช่ครับเปลี่ยน tower ส่วน Dimension Breaker ของเทลนาเนี่ยรู้สึกจะเปลี่ยนลูกน้องนะเป็น creep นะครับ
โอ้ถ้าถ้าเปลี่ยนเหมือนกันนี่ก็น่าจะต้องมีการแย่งนิดนึง
ฮีโร่ แย่งกันนิดนึง
เพราะว่ามาอยู่ในเกมทีมเดียวกันนะ
แล้วตาม teaser เนี่ยเราจะบอกว่า Dimension Breaker มันน่าจะมีอีกนะครับซึ่งอาจจะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอีกเยอะเลยนะครับในเกมนี้
อืม ก็เป็น top skin เลยล่ะ
ครับ
ของ ROV อยู่แล้วอะอยู่ซอนหน้าด้านบนเป็นแม็กเจอกับทางด้านของฮีโร่ที่เป็นคิวกอดในเกมนี้ การเติมเกมแน่นอนแม็กไวกว่ารีบออฟนะโดดล่นระยะทางมาบินจากบนสู่ล่างเนี่ยสบายๆเลยฮะ
ตัวเดอะโจ๊กเกอร์ฮะเกมแรกนะครับของการแข่งขันวันนี้เนี่ยเป็นศูนย์สามสองสองได้จับและทำผลงานได้ดีมาถึงเกมที่สี่ตรงนี้เนี่ยตัวของเดอะโจ๊กเกอร์เป็นกาดูโอที่ได้จับบ้างครับ
ใช่ฮะก็เป็นตัวถนัดของกาดูโอด้วยนะสำหรับตัวตัวละครอย่างโจ๊กเกอร์อยู่แล้วอะ
hero pool เขากว้างนะทั้งสองทีมเลยครับเล่น carry ของทั้งคู่ ลองนภาไหมฮะคาโต้ตรงนี้ครับทำไมไม่ลองนภาให้เราเห็นนะ
โดดออกก่อนเลยฮะตัวของเนลอะ
นี่ไงนี่ยกนี่นี่นี่ไงไวไหมล่ะไวไหมล่ะ
นี่แหละนาคอส
อ่า
มันต้องทักหน่อยฮะ
หยิบตัวของแม็กซ์มาตรงนี้เนี่ยแม็กซ์มี passive ในการตัดเลือดด้วยนะครับคือไม่จำเป็นต้องขึ้นนะนั่นคือตอเดสเลยเอามายืนกดตัวของฮีโร่ครับ
ใช่ฮะ มูดมูฟนะครับโดดมาเอาคือสามารถที่จะเอาตัวรอดด้วย skill ที่ตัวเองมีอยู่แล้วด้วยปาดหนึ่งทีด้วยเคฟนะของแฟนต้าวิ่งผ่านแบบ flicker ใส่เลยฮะจะเข้าไปให้ถึงที่สุดแล้วเหมือนจะแย่งทางด้านของเนลไม่ได้นะดูฮะ แองโตเรตกระโดดไปถึงอ้อมตัวเองได้เลยอะ
ข้อมูลสนุกสนุกครับทางด้านแฟนต้านะฮะเป็น mid lane นะครับที่มี เค ดี เอ สูงที่สุดนะในบรรดาทุกคนครับก่อนที่จะถึงรอบ quarter final
มีส่วนร่วมตลอดฮะ
มีส่วนร่วมตลอดแล้วก็จริงๆแกเล่น mid lane ของแกเนี่ยเหมือนเป็นกึ่งๆ support ด้วยนะ
อ่าใช่
คือพยายามจะเอาตัวเองไปอยู่ใน fight ไปอยู่ในอะไรตลอดเวลาไม่ค่อยเล่นตัวที่แบบ solo solo เท่าไหร่อ่ะ
คือบทบาทของ mid lane นะ
จะเล่นแบบอิกนิสมาหลอดใช่ครับ พวกนี้ซะมากกว่าที่จะไปเล่นตัวโชโชอย่างล้านหรือว่า ตัวอย่างเพนอะไรเงี้ยถ้าเกิดหยิบมาก็มักจะเป็นตัวของเนลตลอด
ใช่ฮะเหมือนจะเป็นมานานแล้วนะกับในเรื่องของ mid lane ที่ออกอารมณ์เป็นกึ่ง support
ครับ
เป็น sup สี่มากกว่า
เป็น double support ตรงนี้ครับ ผ่านพ้นมากำลังเข้าสู่นาทีที่สามนะฮะยังไม่มี score kill เกิดขึ้นครับ เล่นกันมาเข้าสู่เกมที่สี่แล้วน่าจะมีความตึงความเหนื่อยล้าพอสมควรนะทั้งสองทีม
กลัวเดินเช็คก่อนนะพุ่มตรงนี้พยายามที่จะมาเข้ามา contest ทางด้านของเนลหลายๆครั้งเพราะว่าการเป็นซิปแหละ ดึงมากินมาก็ยื้อเวลาให้เนลเนี่ยฟาร์มช้าพอสมควรนะ โอ้การเงินนะฮีโร่
เล่นกับยูซอนก็ลำบากหน่อยครับตัวเองโดนตัดเลือดตลอดเวลานะก็จะไม่ค่อยได้ฟาร์มสบายๆขนาดนั้นครับ ส่วนตรงกลางแฟนต้าก็รับหน้าที่ในการรับ damage ฮะทน damage เคลียร์ creep อย่างเดียวพอครับรอระยะเวลาที่เนวคูคุแล้วก็ซูสานสองสองจะมีการเงินมากพอที่จะ make fight ครับ
ด้านล่างก็จะใส่เหมือนเดิมนะต้องเน้นการยืนเป็นคู่จริงๆนะแล้วตรงนี้ถ้ากลับไม่ทันมีโอกาสตายได้เลยฮะสำหรับสุสานสองสอง
ซีซีเนี่ยครับกล้ามากที่จะเล่นตรงนี้เดินมาก่อนเขาเขาเดินตามลายมาด้วยแล้วทางด้านบนมาเลยฮะนาคอนลองนภาครับแล้วเป็นฮีโร่ที่สามารถเก็บคิวไปได้ครับ
เปิดจังหวะก่อนนะเซตง่ายกว่าแค่ตามมางัดให้โดนแล้วก็รวมถึงการเติม damage ของฮีโร่ก็เพียงพอ เนวเห็นแบบนี้ก็ไปดีกว่าฮะ
มาเล่นที่เลนบนก่อนครับยูซอนจริงๆเรเวล เกินสี่ด้วยนะแต่ว่ายังไม่น่าจะไม่มีจังหวะใช้ริปออฟเลยครับ
กดทุกอย่างนะทั้ง spell เองก็จ่ายไปให้หมดหวังว่า tower เนี่ยน่าจะพอช่วย ในเรื่องของทำ damage ช่วยเก็บ kill ได้บ้างอะ
แต่ว่าไม่ได้อะไรขึ้นมาครับแล้วเป็นตัวของเนลที่ต้องขึ้นไปรับเลนบนช่วยแป๊บหนึ่งด้วย รอจากตรงบริเวณมังกรเล็กครับ
ต้องเชิญกันสุดๆแล้วครับสำหรับตัวของนกเลนในเลนข้างทั้งสองเลนนะ
ขยับมาเจอใครแกงงัดหมดนะทางด้านของคาโต้ครับซัดเข้าไปฮะ
เป็นความถนัดที่เกมนี้แทบจะไม่โดน contest เลยฮะวูบัฟน่าจะเป็นสัมปทานของแกยาวๆในเรื่องของการฟาร์มที่เร็วขึ้นนะอ้าว โซไทดิ้งตามมาจะมาเกี่ยวฮะ
แกปล่อย creep ในพุ่มเลยนะตัวของตัวคาโต้ลงมาเล่นเลนล่างก่อนครับกาดูโอโดนกดดันไปแป๊บหนึ่งเหมือนกันตอนที่ซิปขึ้นไปรับเลนกลางครับ
บวนหนึ่งทีฮะก็มา มากวนใจเฉยๆฮะทางด้านของกลัวฮะ
มากวนเฉยๆนะ กวนไม่ให้ฟาร์มได้สะดวกสะดวก
กลัวมากวนนะ
กวนมากลัว
กำกลมเหลือเกินฟิกเกอร์ใส่เชนเลนที่มาทันทีแล้วมาก็ฟอสตรงนี้โซไทนิ่งตามหลังเข้ามาแล้วดูครับย้ายไปด้วยทุกอย่างฮะแต่ว่าเขายังไม่ตายฮะอมเรียบร้อยฮะซิปมันหิวทุกเวลาจริงฮะ
มีรถบัสมารับครับซิปแองกรีตรงนี้ครับกันได้หมดนะจังหวะสวยแล้วนะกาดูโอซีซีก้ายืนแล้วยิงตรงนี้ฮะเนลครับในระหว่างที่เขาไล่มนอยู่ไล่ตัวคอนดักเตอร์ตรงนั้นอยู่ครับก็ยิงสาดเข้าไปเลยเพราะยืนนิ่งๆอยู่แล้ว
ใช่ฮะคอกซี่คีฟด้านบนมีกาโต้มาเป็น back ฮะ
ครับ
เลนบนถึงทีของฮีโร่กันบ้างสองเกมติดๆที่ยูซอนเสียเปรียบแบบนี้
ถึงเวลาแล้วฮะสำหรับโค้ด item นะครับแพ็คเอฟเฟกต์ เอ ดับเบิลยู ซี สามสิบวันนะครับกดรับตรงนี้ได้เลยฮะ บี ดี ไอ อี แซด บี แซด เอส เอ็ม ซี ดับเบิลยู หก ครับ
โอ้โหไวจัดๆฮะต้อง
ทางหน้าของเลดบัฟ
ไม่ต้องก้มมองเลยนะ
ไม่ต้องก้มมองเลยนะ
ฟังที่ไบตกพูดก็พอฮะ
ไม่ไม่น่าทัน <laughs> ควรจะต้องแคปหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วรอรับคาโต้ตรงนี้ครับเอาตัวรอดอยู่ตัวคูคูตามมาเล่นแต่ว่าเนลไม่เล่นด้วยแล้วครับไม่มี damage มาปล่อยให้สองตัวนี้ได้ถอยครับ
ยังเกมยังตึงๆในเรื่องของโซนอยู่หกนาทีนะ คู่นี้ช่วงต้นเกมก็จะอยู่ในทรงแบบนี้หลายๆเกมที่เราได้เห็นกันเลยฮะอาจจะไม่ผีผามเท่าไหร่ฮะยิ่งใครพลาดเยอะก็ยิ่งสร้างบาดแผลกับตัวเองได้มากอะ
แล้วเป็นซิปกับตีมี่ด้วยคือการจะฆ่าตัวละครในสองทีมนี้ที่มี support เนี่ยลำบากครับ
เสียงญี่ปุ่นมาเลยนะแอคชั่นเบเกอร์อะ
แอนต้าโดนหนักฮะมาหาซีซีตรงนี้บุกทางหน้าของคาโต้ลองนภาครับคาโต้เราจัดสวนด้วย จะหือจะอือครับใครมาแตะตัวแกนี่แกปริญญาโตกลับใส่ที่คูคูต่อเนื่องแล้วงัดทั้งชุดเลยดึงบิงอะโบได้ครับแต่ว่าคูคูตรงนี้ตายไปดึงขึ้นมาอยู่แต่ว่าไม่น่าจะมีใครตามซ้ำแล้วเลยครับ
ระยะไกลสุดน่าจะเป็นซิปเฮกแหละที่จะปล่อยไปถึงตรงเมื่อกี้จุดตรงนี้เรียก ultimate ของคูคูไปได้น่าจะเป็นเลนล่างอีกเลนหนึ่งที่น่าจะสนใจจะ snowball เลยฮะเจสิบาริเออร์การมาก่อนโซไทดิ้งตามมาด้านหลังตรงนี้ปาดมาหนึ่งทีตัวเองต้องโดดกลับก่อนหรือเปล่ามาฟอร์ยื้อเวลาอยู่และเจสิบาร์เรียบร้อยฮะซีซีเก็บไปได้ฮะด้านหลังตามมาด้วยลิฟออฟมาชงชนไปแบบนี้ขอเคมก่อนแล้วคนที่สอนมาคือทางด้านของกาโต้และยูซอติดอยู่ในนี้แบบนี้แต่ยื้อกลับยังไงดีครับมูฟตรงนี้ก็ไม่รอดอยู่ดีฮะสำหรับทางด้านของสมูทมูฟอะ
ยิง หนึ่ง สมูมูไม่ไหวครับแล้วดูตรงกลางครับตรงนั้นฮีโร่ได้เหล่าฮะในจังหวะที่มายืนเล่นกันบริเวณเลนล่างได้ tower เลนกลางก่อน tower เลนล่างด้วยซ้ำครับแล้วใครจะมาใครจะมองใครจะมีฮีโร่ไม่สนใจปาดอย่างเดียวครับ
ยิ่งได้เล่นช่วงแบบนี้แปดมูฟ ภาพสองสองนี่ก็ลอยมาได้เหมือนกันนะกับช่วงต้นเกมที่เราได้เห็นกันนะเขาคุม buff ได้คุมป้อมได้อะแล้วตัวของฮีโร่เนี่ยยิ่งเป็นตัวของคิวก่อนได้มีพื้นที่เล่นแบบนี้จะ spike ได้เร็วยิ่งขึ้นเลยอะ
ได้เลยบัฟดูจังหวะตรงนี้กันก่อนครับเข้าไปเล่นที่ศูนย์สามสองสองหนักนะเนวอะเหมือนโดนล่อยเข้ามาอยู่แล้วโดนแปะแคนรับเตอร์ไปโดนซีซีไปไม่ว่าจะเป็นหน้าของซิปแล้วก็ตัวของดีแลกเนี่ยคือสามารถเก็บเนวได้ก่อนเลยนะครับตัวตัวของซิปยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วเพราะว่าตัวยูซอฟแม็กบินมาจากทางด้านบนแต่ในจังหวะบินมานั่นแหละครับคิวกอบมีโอกาสได้ทำ tower เลนกลางแล้วตีได้ส่วนในจอเลยฮะดาวสเลเยอร์ตกเป็นของทางด้านนาคอได้แทบจะไม่มีสัญญา contest จาก MAD Team เลย
ใช่อะจังหวะช็อกแค่ตามไม้ถึงก็พอแล้วครับระยะเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ในการทำลายโซนด้านหลังด้วยฮะ
ใช้จ่าย skill กันเยอะนะครับ MAD Team เมื่อสักครู่แล้วเป็น skill ที่ค่อนข้างจะทับกัน
อืม มาคนละจังหวะกันก็เสียหายฮะเริ่มขึ้นเรื่อยๆฮะกับจุดผิดพลาดที่ MAD Team ทำไปฮะ
แฟดบูฟจะกลับมา สองสอง ครับพี่บอล
tower ด้านบนนะฮะเปิดพื้นที่ให้คิวก่อนฟาร์มด้านล่างอีก เริ่มแล้วสัญสัญญาณนะคนทุบตึกกันทีละฝั่งสองฝั่งเนี่ย
เริ่มเลยครับ เราได้เห็นสัญญาอะไรบางอย่างนะแต่ว่า MAD Team ก็อยากจะขึ้นแท่นเหมือนกันครับถ้าเกิดได้ สามหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยความมั่นใจเขาจะกลับมาเยอะเลยฮะ
สองสองฮะ แน่นอนทุกคนลุ้นให้มีเจ็ดเกมนะ
ครับ
เพราะว่าเรามีโค้ชแจกอีกมากมายด้วยสำหรับในวันนี้
แล้วก็จะได้ดูอย่างเต็มซีรีส์ด้วยเจ็ดเกมนะครับวันนี้มีโอกาสได้รับชมสูงสุดสิบสี่เกม
อืม
คือรับชมเผื่อเลยอะ
ใช่
เผื่อยันวันพรุ่งนี้เลย
ดูแบบดูแล้วดูแล้วดูอีกได้อีกนะ
อืม
มีย้อนหลังให้ติดตามกันที่ช่องของ YouTube อยู่แล้วด้วยฮะ
แม็กซ์เนี่ยหยิบมาเจอคิวกอดตัดในช่วง laning phase ได้ดีก็จริงแต่ถ้าบินไปที่ไหนสักที่หนึ่งคิวกอดก็เหล่าได้เหมือนกัน
มันเป็นจังหวะดาบสองคมของตัวเองอยู่แล้วด้วยฮะเข้ามา burst ไม่ได้ตัวแกเองก็น่าจะหมดสุดหมดจังหวะไปแล้วด้วยฮะกับวิธีการเล่นนะ คูคูดักอยู่ฟูติฟูใส่หน้าหนึ่งทีพยายามโซนให้สูงสามสองสองแต่ว่ากาโต้ฮะ ขอแซะหน่อยฮะ
ไม่เดินนะ
แขนอยู่นานนะดูหัวดูตัวโป๊กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของแอสโซโรบแต่คิวลิงโจกแล้วก็ซิปเอ็กนี่คือระยะไกลทั้งนั้นเนี่ย
ความกล้าเล่นของฮีโร่ในการเจอกับยูซอนตรงนี้แกตัดโดยที่ไม่สนใจเลยว่าแม็กจะไปอยู่ที่ไหนอะไรไงแพนต้าเข้ามารับเข้ามาโซนตรงนี้ครับเหมือนจะกดตัวของล็อกชิลนะ เกาะเด้งขึ้นมาเยอะเหลือเกินครับแฟนต้าแล้วยังไม่ตายจากการโดนคาโต้ฟันดาบเข้าไปครับ
แฟนวูฟไม่เสียเลือดแม้แต่น้อยเลยด้วยซ้ำไปฮะการจังหวะเมื่อกี้คุณกาโต้เป็นคนเข้ามาเซตแล้วรวมถึงการทำลาย power ด้วยฮะแล้วนำคำหน้ามาแบบนี้ตัวเองไม่มี ultimate แล้วด้วยฮะโดนคายแล้วม้วนมาตรงนี้ดีฟินเก็บมาได้ฮะโดนแปะมาหนึ่งทีฮะการ shutdown ของคูคูตรงนี้กดเอเนไซเคิลกลับมาทันทีแต่ว่าซัมมอนตรงนี้ยังตี tower ยังล้างผ่านตรงนี้อยู่ฮะ
ต้องบินแล้วหรือเปล่าครับยูซอนครับบิฟออฟตรงนี้แกยังจะไปตัดคีต่อเนื่องครับบอกว่าเพื่อนฝากด้วยบ้านตรงนั้นนะ tower แพนต้าเข้ามารับโดนยกโดนงัดโดนจ่าย damage แล้วกดอาร์ติออไว้แต่หายครับแคร์ลัตเตอร์ตรงนี้แปะไปแล้วเราเปิดตัวแตะพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไตมี่หรือว่าทางด้านของมาหลอดครับ
โอ้โห ไม่กลับมาแม็กยังใจเย็นว่ารู้ว่าเพื่อนยังมีเอ็นเอไซเคิลอยู่แล้วล็อกแล้วมาที่ทางด้านของกัวแล้วโอ้โหหยุดเครื่องตรงนี้ก่อนนะ
เป็นการยืมเพื่อบินมาเท่านั้นครับแล้วในจังหวะที่ตัวของแม็กเข้าไปดันในเลนล่างเนี่ยฮีโร่ลงมารับทันอีกต่างหากแถมก่อนมารับฮีโร่ไปตี tower เลนกลางอีกต่างหาก
อาจจะเป็นฮีโร่ way เดียวก็ได้นะสำหรับเกมนี้ไป way เดียวยาวๆเพื่อนอีกสี่คนทำอะไรทำไปฮะจะเก็บป้อมแล้วปิดป้อมด้วยตัวเองก็ยังได้อะ
ครับ ใครที่ไม่ทัน cap เมื่อสักครู่นะฮะแพ็คเอฟเฟกต์ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับสามสิบวันขึ้นมาให้กดรับกันอีกหนึ่งครั้งครับอย่าลืม cap อย่าลืมกดเข้าไปเติมกันด้วย
ใช่จ้า
อีกเก้าวินาทีครับ Dark Slayer เกิดขึ้นมาแฟนบุ๊ตอนนี้คุมไว้ได้เกือบแทบจะทุกอย่างเลย
damage ต้องรอหวังพึ่งทางด้านของศูนย์สามสองสองจริงๆนะเกมนี้ เล่นด้วยความอดทนนะ
ไอเดียดีเนี่ยตอนหน้าแม็กคือพอหยิบมาเป็น แม็กแบบเนี้ย ตัวของตีมี่เนี่ย กับตัวของมาลอดก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นตัดเลือดเพราะแม็กตัดให้อยู่แล้วแต่กลายว่าแม็กเกมนี้ split push ก็เลยใน fight เนี่ยก็ยังโดนดูดเลือดโดนอะไรอยู่ดี
ใช่ฮะคือคิวก่อนก็ชอบใจอยู่แล้วด้วยฮะถ้ามาเล่นกับเขาแบบนี้ใน teamfight ก็เล่นยากนะครับถ้าขาด damage จากแม็กไปฮะเพราะสี่คนตรงนี้น่าจะพอด้วยครับในการมีโจ๊กเกอร์อยู่แล้วอะ
เดี๋ยวต้องรอดู item นะครับขึ้นมาอีกหนึ่งทีเราจะมาดูเรื่องของ item กันว่าทั้งสองฝั่งออกมาแบบไหนบ้างครับ
เหมือนเนลจะขึ้น item มาแล้วนะเป็นแหวนเมื่อกี้ที่เห็นมันผ่านไปฮะ
ฟอสการ์ด
ใช่ฮะ
ฮีโร่ขึ้นไปรับทางด้านบนครับเป็นคนรับหน้าที่ดัน creep เป็นหลักด้วยแล้วเจอเนลแบบนี้ก็ไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่
item เยอะแล้วด้วยฮะใครจะเก็บแกลงก็ค่อนข้างที่จะยากเล่นคนเดียวได้เลย way เดียวของฮีโร่ฮะ
ใส่ครับใส่แล้วเรียกไอ้โนเลนเอาเนลไปติดกำแพงนิดนึงเจอล่องนภาตรงนี้หรือเปล่าคาโต้สลับสับเปลี่ยนขยับขาหมุนเวียนแล้วใส่ไปที่หน้าของเนลเนลปวดเสียเวียนก้าวแล้วหายไปเลยครับ
โอ้มาเป็นลามเลยฮะจังหวะโซไทดิ้งหนีแล้วหนีอีกแองโนเลตไปแล้วไปอีกก็ไปไม่รอดจริงๆฮะดันลึกแบบนี้ก็โดนเก็บไปก่อนเอเลไซเคิลมาเลยฮะทางด้านของเนล
แล้วปล่อยเดมอนสเตอร์ในเลนล่างครับที่ตัวเองไปเก็บ Dark Slayer ตัวที่สองของทีมมาดันเลนล่างรัวๆแฟนต้าโดนจ่าย damage creep เข้าแบบนี้แล้วกลัวอมทั้งเซต ถอยมาใหม่ยื้อเวลาใหม่ดึงต่อคาโต้ไหลตรงกลางไปแตะที่เนลนิดหนึ่งครับ
ได้สบายๆฮะซิปเก่งในเรื่องของการเลี้ยงในเรื่องตัวของมังกรอยู่แล้วฮะ คอนคัสซีฟราวจ่ายทุก
ครบตลอด
skill ฮะโอ้จะใช้ภาษาไทยตลอด
แล้วตรงนี้ครับได้ตลอดนะใส่ไปที่ tower เลนล่างเลนบนคิวกอดไปด้านบนเพื่อนด้านล่างคาโต้เข้าไปสวนแล้วจะปล่อย creep ปล่อยเดมอนเตอร์ตรงกลางกลาง barrier ต้องช็อกตรงนี้มาแต่กลายว่าไปติดอยู่ตรงกลางหรือเปล่าครับสำหรับตัวของมาหลอดมีคนเข้ามาช่วยสองคนหายไปแล้วคูคูตามมาอีกหนึ่งคนครับมีคนพุ่งมาเป็นหนึ่งครั้งแล้วหายไปคนนึงหรือเปล่าครับผ่านตรงนี้เจ็ดสิบบาทฉีกเข้าไปไม่มีทางให้กลับครับ
อุ้ยโดด ตู้ เอาคืนเอากลับไม่โกงฮะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนคนกันมาตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า Flash Wolves ยังเหลือกันครบทั้งห้าคน
ครบ
เอเลไซเคิลตรงนี้เหมือนจะไม่มีและช็อคก็ไม่มีอยู่แล้วครับ
ปล่อยคลิป
Flash Wolves ต้องการตีเสมอแล้วทำได้สำเร็จนะตีมาได้สองต่อสองเกมอะ
อมรถถังมาคันเดียวเท่านั้น แต่ไม่ได้อมมาแค่รถถัง